สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะทุกคนนะ วันนี้ผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยเดินทางเข้ามายังในป่านะทุกคนนะแต่ว่าผมเนี่ยเกิด เจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะทุกคนนะมันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง นะมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินทางเข้ามาหาผมนะ เดินเข้ามาหาผมแล้วบอกผมว่ามีอะไรให้ช่วย นะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เดินตามเข้ามา เดินตามเข้ามาเรื่อยๆจน คิดว่ามาเจอสถานที่ที่ผมเนี่ยเคยสร้างห้างไว้ เคยสร้างกระต๊อบไว้ตรงที่หนึ่งตรงนี้นะทุกคนนะเคยสร้างไว้ที่หนึ่ง แล้วเขาอ่ะเดินหายเข้ามาตรงนี้เลย นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมมาเจอเป็นป้าเขาแทนนะป้าเขา ใส่เสื้อสีเหลืองเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นู่นนะทุกคน ผมเห็นป้าเขา เดินขึ้นมานะ ถือย่ามใบใบหนึ่ง ตรงนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็น อ่าคนเข้าป่าเนี่ยนะครับทุกคน ก็ไม่ตามเขาไปดีกว่า นู่นนะทุกคน ยังเห็นอยู่ไหมลางๆเสื้อสีเหลืองนั่นน่ะ นู่นนะเดินขึ้นไปแล้ว โอเคทุกคน ก็คงจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมเจอนะทุกคนนะเพราะว่า ป้าคนเมื่อกี้ก็คุยกับผมเรียบร้อยแล้วเขาบอกจะขึ้นไปหาอะไรนะลูกออสใน อ่าบนภูเขาลึกเลยนะทุกคนนะในป่าลึกอ่า ก็เลยไม่ได้ตามแกไปนะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างป้าเขาอ่ะเป็นคนในหมู่บ้านผมนี่แหละผมก็เจอแกบ่อยเลย อ่า ก็เดี๋ยวผมจะตามไปตรงนี้นะทุกคนนะสถานที่ที่ผมเนี่ยคิดว่า อ่าผมเจอเขาเนี่ยเดินหายเข้าไปข้างในนี้ นะเพราะว่าผมไม่ทราบเลยว่าเขามีเรื่องอะไรให้ผมช่วย ซึ่งตัวผมเองช่วยได้ผมก็จะช่วยนะช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่านั้นนะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปตามหาผู้หญิงคนที่ผมบอกกันเลยดีกว่า คือที่ผมเห็นเนี่ยมันไวมากทุกคน นะผมตามแกไปติดๆเลยอะยังตามไม่ทันเลยอะ เหมือนแบบ ผู้หญิงคนนั้นอะเขารีบหรือว่าเร่งร้อนอะไรสักอย่างของเขานะ ผมเองก็ไม่ทราบ นะ ไปดูกันที่กระต๊อบที่ผม อ่าบอกนะทุกคน กระต๊อบที่ผมเคยสร้างไว้กับ เพื่อนๆของผมนะ อืม เหมือนผมจะได้ยินเสียงแล้วทุกคน หูผมไม่ได้ฝาด หูผมไม่ได้ฝาดใช่ไหม เหมือนมันเป็นเสียงขู่ เสียงข้างหน้านะ ไม่รู้แกมีอะไรให้ผมช่วยนะทุกคนนะ น้ำเกี้ยวน้ำเกี้ยว เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ เสียงมันดังใกล้ๆผมเองนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นหมอผีอาจารย์อาจารย์หมอผีเลยนะ แล้วผมงงที่ว่า มันมีเสียงใครกรี๊ดอยู่ตรงนี้ ทำอะไรของเขาผมไม่รู้นะ เขาทำอะไรของเขาเนี่ย หรือว่าเขาเฮ้ย ตกใจเลย มองหน้าผมโหดมาก มองอะไรอ่ะ ท่านมาทำอะไรที่นี่ ฮะ ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านครับ ท่านมาทำอะไรที่นี่ตอบผม ผมว่าเขามีท่าทีที่แปลกมากๆเลยนะ เสียงใครร้องไห้ไม่รู้นะ ดังอยู่บริเวณตรงนั้น ผมถามว่าท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่าน ท่านมาทำอะไรที่นี่ คือผมได้ยินเสียง เหมือนกับผู้หญิงร้องไห้อยู่บริเวณใกล้ๆ อาจารย์ท่านนี้มากทุกคน คือทุกคน แปลกใจแล้วตอนนี้ เสียงผู้หญิงมันมันมันดังบริเวณนี้เลยอะ คือผมแปลกใจเข้าไปใหญ่เลยตอนเนี้ย แต่ลองถามท่านอาจารย์ดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้โผล่มาแล้ว มันโผล่มาได้ไงวะ ท่าน ทำอะไรอ่ะ ท่านมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยบีบคอได้ไงวะ เฮ้ย ท่าน เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย นายช่าง เป็นไร น้องไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู หนูเอ้ย เป็นไรเปล่า เฮ้ย ยกมือพนม ยกมือพนมอะ พนมมือ มึงทำอะไร มึงนี่แปลกมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย ถามว่ามาทำอะไร อืม โดนมือตัวเองอีกทุกคน ผมถามว่าท่านมาทำอะไรที่นี่ ไป ไล่แทง ต้องเอาให้หนักนะทุกคน ผมไล่แล้วมันยังไม่ไปเลยอ่ะ มันไม่มีท่าทีที่จะกลัวผมเลยนะ จะจัดมันให้หนักเลยนะทุกคน มือเลือดออกเลยนะทุกคนตอนนี้ ได้แผลมาหนึ่งแผล เป็นไรไหม เป็นไรไหมหนู คนยกมือไหว้อย่างเดียวเลย คือตอนนี้ผมจะตามหาอาจารย์ท่านนั้นนะ มันเกินไปละ ดูดิทุกคน ยกมือพนมไหว้อย่างเดียวเลย เห็นแล้ว ก็สงสารไม่ได้เลยนะ โอ้แล้วมือผม ขู่มันแล้วไปฟันโดนตัวเองอีท่าไหนก็ไม่รู้ เลือดออกเลยนะ เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้ว ไวมาก ได้แผลมาอย่างหวุดหวิดเลยอะ แผลนี้ไม่ควรมาไม่ควรจะได้เลยนะ โชคดีนะทุกคนไม่เป็นไรมาก อันตรายมาก เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่นี่ ชี้หน้ากูอีก มึงชี้หน้ากูเหรอ อะไร มึงอยากโดนไหม ฮะ ทุกคน เดี๋ยวขอหลบกล้องหน่อยนะทุกคนมันเป็นภาพที่หดหู่นะ ทุกคน จ้วงไปทีหนึ่งนะ ไม่สามารถให้กล้องเนี่ยดูได้นะทุกคนนะมันเป็นภาพที่ หดหู่นะ เดี๋ยวจะโดนแบนเอา เออมือสั่นมาเลย เห็นไหมทุกคน แดงๆเนี่ย เข้าท้องมันเลยอะเมื่อกี้ อืมหายไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปดูน้องผู้หญิงคนนั้นก่อนนะตอนเนี้ย จะช่วยน้องผู้หญิงออกมาก่อน อ๋อตอนนี้อ๋ออาจารย์บ้าบ้ามันออกมาได้ ทำลายมันได้นะทุกคนเมื่อกี้เหมือนมัน เหมือนมันจะจับผู้หญิงมาทำพิธีอะบ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้นะ เอาเฮ้ย เอา หายไปไหนแล้ววะ เอา หายไปไหนแล้ววะ ตอนนี้เจอแต่ ตัวอะไรไม่รู้ เจอแต่ตัวนี้ทุกคน น้องคนเมื่อกี้หายไปแล้วนะ จะว่าเป็นผึ้งก็ไม่ใช่นะ แต่เดี๋ยวน้องเขาหายไปไหนแล้ว โอ้ถ้าผมไม่มาเห็นทันนี่มันบีบคอน้องเขา กล่าวตายเลยนะดูแล้วอ่ะ มันบีบคอน้องเขากล่าวตายเลยนะ โชคดีนะทุกคนวันนี้ผมเข้าป่าพอดีเลยแล้วน้องเขา เหมือน เจอแบบท่าทีแบบ ตื่นตระหนกนะวิ่งหนีผมนะ คือวิ่งมาบอกผมแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ย ทุกคน แต่ตอนนี้ผมหาไม่เจอนะหายไปไหนไม่รู้ ไอ้หนู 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 เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเจอแล้ว เอ้าหายไปไหนแล้ว เฮ้ยนั่น เมื่อกี้ผมเจอเดินมานี่อยู่ เอาหายไปไหนแล้ว ไวนะทุกคน น้องหายไปไวมาก ดูเหมือนจะไม่ใช่คนทั่วไปนะ นี่หายไปไหนนะ ไวจริงนะทุกคน ถึงว่าน้อง น้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพูดได้ไม่กี่คำนะแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยอ่ะ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่แปลกใจ เมื่อกี้ผมเห็นน้องเดินขึ้นมาทางนี้อยู่ แบบๆนะทุกคน เอ้า เอ้าเฮ้ย วิ่งไปแล้วล่ะ เอ้าไอ้หนู วิ่งหนีพี่ทำไมอ่ะ เอ้า ไอ้หนูวิ่งหนีพี่ทำไม ทุกคน น้องวิ่งหนีผมเฉยเลย โอ้ตามก็ไม่ทันนะทุกคน อาจารย์หมอผีพวกคนเมื่อกี้เนี่ย มันมีวิชา มันเก่งแค่กับพวกผีพวกปีศาจนะ มันมันสู้คนไม่ได้นะทุกคนนะ เอาละผมก็จะปล่อยน้องเขาไปนะในเมื่อน้องเขาหนีผมนะ ก็จะไม่ตามนะทุกคนนะ ก็ถือว่าผมช่วยได้แค่นี้แหละ เป็นเด็กเหมือนเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายผมทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแต่ผมนี่ยาวเลยนะผมผมผมดูเหมือนผู้หญิงอะ เออเหมือนผู้หญิงมาก เออ ไม่จะช่วยไงได้นะทุกคนนะช่วยได้แค่นี้จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะเดินตาม เดินเข้าป่าต่อแล้วนะเข้าไปหาของที่ผมต้องการนะทุกคนนะพวก อ่า พวกผักพวกผลไม้นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเดินเข้าไปในป่าต่อแล้วนะ อ่าช่วยน้องเขาไม่ทันละไม่มีเวลาจะตามน้องเขาไปละเพราะว่าน้องเขาวิ่งหนีผมอย่างนี้ตามไม่ทันหรอก โอเคทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม